สวัสดีครับ วันนี้นะครับadpokก็จะมาแนะนำจอสำหรับ Work from Home หรือว่าเรียนออนไลน์หรือว่าเราจะไปเล่นเกมก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งจอตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นต่อการใช้งานเลยนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ทำงานออนไลน์หรือว่าเรียนออนไลน์นะครับต้องใช้ระยะเวลาอยู่ที่หน้าจอเป็นเวลานานๆนะครับทำให้เมื่อเราอยู่ที่หน้าจอเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะเมื่อยล้าสายตาแล้วก็แสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ทำให้มันทำร้ายดวงตาของเรานั่นเองนะครับแต่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเมื่อเรามีจอตัวนี้นะครับ BenQ GW2480T นะครับจอตัวนี้มีเทคโนโลยีถนอมสายตาแบบว่าจัดเต็มเลยนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการปรับตั้งค่าหน้าจอให้เหมาะกับสรีระของเรานะครับอย่างเช่นสามารถปรับสูงต่ำได้ก้มเงยได้หรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าจะเป็นแนวตั้งบอกเลยว่าจอตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นต่อการใช้งานเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ของจอตัวนี้กันเลยครับจอตัวนี้นะครับจะเป็นจอขนาด 24 นิ้ว Panel IPS ความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานเลยนะครับในส่วนของ Panel IPS เนี่ยก็ช่วยให้สีสันสมจริงนะครับมองมุมซ้ายมองมุมขวาสีไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็ในส่วนของ Full HD เนี่ยก็ให้ความละเอียดภาพเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับแล้วจอตัวนี้นะครับก็มีลำโพงในตัวอีกด้วยนะครับช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ในการทำงานหรือว่าเรียนมากๆเลยนะครับในกรณีที่มีพื้นที่ในการทำงานน้อยไม่มีพื้นที่ในการวางลำโพงนะครับจอนี้ก็มีลำโพงขนาดเล็ก2ตัวมาให้ด้วยก็คุณภาพเสียงก็กำลังดีเลยนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนต้องการโคมไฟที่แบบมีเทคโนโลยีถนอมสายตาด้วยนะครับจอนี้ก็มีออปชันเสริมมาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นไฟในการทำงานนะผมเราเอาไว้อ่านหนังสือหรือว่าทำงานบนโต๊ะทำงานก็ได้นะครับสามารถปรับอุณหภูมิของสีไฟได้อีกด้วยนะครับอุณหภูมิอุ่นอุณหภูมิเย็นเราสามารถปรับตั้งค่าได้ด้วยนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับมีที่ปรับตรงนี้ก็ช่วยเสริมให้โต๊ะคอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนี่ยมันดูสวยงามแล้วก็ดูหรูหรามากๆอีกด้วยนะครับต่อมาในส่วนของฟีเจอร์เด่นของจอตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะครับฟีเจอร์เด่นฟีเจอร์แรกก็คือ Brightness Intelligence นะครับซึ่งจอตัวนี้สามารถปรับแสงสว่างอัตโนมัติได้อีกด้วยนะครับเช่นเมื่อภายนอกห้องของเพื่อนๆเนี่ยถ้าแสงมันค่อยๆมืดค่อยๆมืดนะครับจากจอตัวนี้ที่แสงมันสว่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดแสงสว่างลงนะผมช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องมากดที่หน้าจอนะครับแล้วก็ช่วยให้ถนอมสายตาไปในตัวอีกด้วยนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องแบบทนกับแสงที่มันแสบตาแสงจ้าจากหน้าจอนะครับเพราะจอนี้มันปรับให้เราอัตโนมัติเลยนะครับต่อมาในส่วนของ Flicker Free นะครับซึ่งโดยปกติแล้วถ้าจอไม่มีฟีเจอร์ Flicker Free นะครับมันจะเห็นแบบภาพสั่นไหวนะครับมันก็ทำให้เวลาเรามองที่หน้าจอนานๆเนี่ยมันจะดูแบบเมื่อยล้าสายตานะครับซึ่งจอตัวนี้มีเทคโนโลยี Flicker Free ลดการสั่นไหวของภาพนะครับช่วยให้เรามองภาพไปนานๆแบบไม่เมื่อยล้าสายตาเลยนะครับซึ่งสุดยอดมากเลยนะครับต่อมาในส่วนของการลดแสงสีฟ้าอีกด้วยนะครับจอนี้ก็มีเทคโนโลยีลดแสงสีฟ้านะครับช่วยให้เรามองที่หน้าจอได้เป็นนานๆโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่อง แสงของหน้าจอจะทำร้ายดวงตาของเราเลยนะครับเป็นไงครับน่าใช้ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองใช้งานกันจริงๆกันดีกว่าว่าจอ BenQ GW2480T ตัวนี้จะเป็นยังไงเมื่อเราใช้งานจริงเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับมาดูในส่วนของการใช้งานกันจริงๆกันเลยนะครับบอกเลยว่าเมื่อผมได้มองที่หน้าจอนะครับคือแบบมันค่อนข้างสบายตานะครับคือจริงๆผมก็ใช้จอ BenQ ในการทำงานมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับสมัยผมเปิดเพจแรกเนี่ยผมก็ใช้จอ BenQ นะครับพอผมไปแตะจอ ตัวอื่นนะบอกเลยว่าเฮ้ยมัน feel มันไม่เหมือนกับที่ผมใช้จอ BenQ คือแบบจอ BenQ มันค่อนข้างใช้งานแบบมันสบายตามากนะครับคือแบบแสงมันนวลนะครับจริงๆถ้าใครมองหน้าจอเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยผมแนะนำให้แบบลองดูจอ BenQ ดูนะครับเพราะว่าผมใช้อยู่ผมค่อนข้างประทับใจนะครับอ่ะมาดูการใช้งานกันเลยนะครับนี่ เป็นครับอันนี้สีขาวนะครับคือแบบมันสบายสายตามากเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเรามา ลองเข้า YouTube กันดูดีกว่านะครับ จอตัวนี้เป็น Panel IPS 60 Hz นะครับ โอเคนี่คือใช้งาน กันจริงๆกันเลยนะครับ ไปลองดู ช่องตัวเองนะครับนี่คือการใช้งานจริงๆนะครับอย่างเช่นอ่ะเรากำลังดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนนะครับส่วนแบบคุณพ่อคุณแม่มาอยากดูด้วยเราก็สามารถหันให้ท่านดูได้เลยนะครับนี่แล้วก็เราก็คุยว่าอันนี้ครับเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับสามารถทำแบบนี้ได้เลยหรือว่ามีน้องมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยจอมันสูงไปน้องมองไม่เห็นเราสามารถก้มจอได้นะครับก้มแบบนี้หรือว่าเราจะขยับลงแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ขยับลงแบบนี้เลยนี่คือแบบค่อนข้างยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายสามารถใช้จอตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันปรับตามสรีระคนที่มาใช้งานนะครับซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยนะครับแล้วก็ปรับง่ายใช้ง่ายนะครับนี่หรือว่าเราจะปรับ ตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเอา ไฟตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ออกนิดนึงนะครับแล้วเราก็สามารถปรับตั้งแบบนี้ได้เลยฟึบนี่ครับเราสามารถตั้งแบบนี้ได้นะครับถ้าใครจะซื้อจอตัวนี้ไปเสริมเป็นจอแนวตั้งเอาไว้ดูแชทไลน์หรือว่าเอาไปดูแชทเพจนะครับก็จะช่วยให้เราเห็นรายชื่อได้เยอะกว่าที่เราเอามาตั้งแบบธรรมดานะครับนี่ก็คือตอบโจทย์ค่อนข้างหลากหลายการใช้งานเลยครับในส่วนของขอบจอก็เป็นขอบจอบางอีกด้วยนะครับ ขอปรับกลับคืนนะครับเดี๋ยวทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ ตัว Screen Bar กันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายครับอันนี้โชว์การใช้งานปรับแต่งกันจริงๆให้ดูกันเลย ปุ๊บแล้วก็ในส่วนของไอ้ตัวนี้ครับไฟตรงนี้ครับสามารถ ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะอ่านหนังสือหรือว่าเราเช็คเอกสารต่างๆแล้วรู้สึกว่าแสงมันไม่เพียงพอเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เราสามารถปรับความสว่างได้นะครับ นี่คือสว่างแบบสว่างมากๆเลยคือแบบสว่าง ถือว่าโอเคเลยนะครับแบบไม่แสบตานะครับแล้วก็ในส่วนอันเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่ามัน ส่องตาเราแล้วก็ปรับให้มันส่งออกมาก็ได้นะครับในส่วนของตัวจอกับแสงที่มาจากตัว Screen Bar ตัวนี้นะครับคือมันจะไม่รบกวนกันนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างออกแบบมาได้ค่อนข้างสมมาตรกันเลยนะครับนี่แสงสีขาวนะครับถ้าเราอยากปรับเป็นแสงแบบอุ่นๆเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับนี่ก็จะเป็นแสงสีส้มๆเลยนะครับนี่ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับถามว่าจอตัวนี้เอาไปเล่นเกมเหมาะสมไหมก็เหมาะสมนะครับได้ทั้งทำงานเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะค่อนข้างครอบคลุมนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองมาเปิด ลำโพงให้ฟังกันดู
โหลดเกมไวนะครับผมไม่ต้องรอไป1นาที2นาทีนะผมหรือว่าเราเปิดใช้งาน Windows เนี่ยรอไม่ถึง10วิเนี่ยก็พร้อมใช้งานแล้วนะผมจะให้การเล่นเกมลื่นไหลมากยิ่งขึ้นโหลดเกมไวไม่หัวร้อนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสเปคคอมที่แบบบอกเลยว่าลื่นไหลมากๆ
นี่ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงที่มากับจอตัวนี้นะครับ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมี HDMI D-Sub DisplayPort นะครับ ซึ่งหลากหลายการเชื่อมต่อมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่ารุ่นใหม่สามารถใช้ร่วมกันกับจอตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรูเสียบหูฟังและลำโพงข้างหลังตัวจออีกด้วยนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเซ็นเซอร์ตรงนี้กันดีกว่าว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดฟังก์ชันนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอ ปิดไฟตรงนี้ก่อน ทีนี้วิธีการเปิดนะครับกดเข้าไปหนึ่งทีกดจึ๊กนะครับ ให้เรามาเปิด ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เราจาก off เป็น on นะครับ Bright Intelligent นะครับ ให้เราเลือกเป็น on นะครับ แล้วกด โอเค พอกดตกลงปุ๊บเพื่อนๆคอยดูนะครับ แสงจากจอมันสว่างขึ้นนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ดูนะ ปุ๊บ มันจะค่อยๆสว่างนะครับ เห็นไหมครับ มันเริ่มสว่างแล้วเริ่มสว่างแล้วเริ่มสว่างแล้วนะครับ เพราะว่าห้องผมเนี่ย มันค่อนข้างมืดนะครับ มันก็เลยแบบจะดันแสงขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้เรามองเห็นภาพได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าผมจะลองส่องไฟไปที่ตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับ แบบเปรียบเสมือนว่าเอ้ยแสงมันจ้านะครับ พอแสงมันจ้าปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะเร่งแสงสู้นะครับดูนะ เปิดแฟลชนะครับ ผมส่องเข้าไป ประมาณนี้ นะครับนะมันจะเริ่มสว่าง แต่ที่เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟภายในห้องให้ดูนะครับ แล้วตัวจอเนี้ยมันจะปรับแสงให้มัน soft ลงนะครับ เพื่อที่เราจะไม่แสบตานั่นเองนะครับ ขอดูนะ นี่ครับ เป็นไงครับ แสงมันก็จะ soft ลงแล้วนะครับ นี่ เราสามารถมาปรับเซนเซอร์ sensitive ได้นะครับ ให้มันแบบเซนเซอร์มันตอบสนองไวมากๆ ก็คือจาก 50 ให้มันเป็น100เลยนะครับลองดู มันจะตอบสนองได้อย่างไวมากๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะแสงมันค่อนข้างจะ soft ลงเลย นะ โอเคครับ ผมจะลองเปิดไฟปุ๊บ เดี๋ยวแสงก็จะ สว่างขึ้นมานะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ รู้สึกมันสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปรับแสงให้มันวุ่นวายนะครับ ตัวนี้มันจัดการให้เรียบร้อยเลย หรือว่าเราจะมาปรับคีย์ลัดตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ Low Blue Light นะครับลดแสงสีน้ำเงิน อันนี้มัลติมีเดียนะครับ หรือว่าจะเป็นเว็บอ่านเว็บเห็นไหมมันก็จะดูแบบสีน้ำตาล Office นะครับ นี่ก็จะสีน้ำตาลลงมาอีก ต่อมาก็เป็น Reading นะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันค่อนข้างปรับง่ายเลย ต่อมานะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น Input นะครับเราก็เลือกว่าเราเชื่อมต่อผ่านสายอะไรแล้วก็ปรับเลือกสายนั้นได้เลย ต่อมาลำโพงนะครับก็คือ ปรับเสียงของลำโพงให้มันเสียงดังไม่ดังนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการปรับตั้งค่ารายละเอียดต่างๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Eye Care นะครับผมเทคโนโลยีถนอมสายตาล้วนๆเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นการปรับ Intelligent แสงนะครับอัตโนมัติ ต่อมาก็จะเป็นโหมด Low Blue Light ที่ผมพาปรับเมื่อกี้แล้วก็เป็น Color Vignette นะครับ ในส่วนของ Picture Advanced นะครับ ก็จะมีในส่วนของการปรับโหมด Low Blue Light Color Vignette นะครับ เป็น Movie Game sRGB ต่างๆครับ เราสามารถนำปรับโหมด Picture ตรงนี้ได้นะครับ นี่ Movie Game Photo sRGB โหมดประหยัดพลังงาน Eco นะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ แต่ถ้าใช้งานไปนานๆผมแนะนำโหมด Low Blue Light บอกเลยว่ามันช่วยให้เราใช้งานได้ค่อนข้างสบายตาเลยนะ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับจอ BenQ GW2480T นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า IT ชั้นนำทั่วๆไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบนะครับ จอ BenQ ซีรีส์ที่แบบมีโหมดถนอมสายตาเนี่ยนะครับ โอเคครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้adpokด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเทคโนโลยีหรือว่าคลิปแบบนี้อีกด้วยนะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย